พี่ตุ๊กจะแนะนำวิธีการเล่นเกี่ยวกับการเล่นในพื้นที่แคบๆนะครับ พื้นที่แคบๆคือพื้นที่ลักษณะที่เราต้องเอาตัวรอดในสนามนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นแบบฝึกในลักษณะของการฝึกในพื้นที่ลักษณะของ 20 คูณ 30 หรือว่า 30 คูณ 40 อยู่ที่ความเหมาะสมในการซ้อม พื้นที่แคบๆนั้นถ้าเราสามารถเอาตัวรอดในสนามไปได้นะครับ เวลาน้องๆลงสนามไปแล้วเนี่ยน้องๆจะสามารถหลอกคู่ต่อสู้ได้สบายมากเลย วันนี้พี่ตุ๊กมีแบบฝึกให้หลากหลายเหลือเกินครับ เดี๋ยวไปฝึกกันเลยครับ เอาละครับตามมาเลยครับ ทุกคนขยายไปเลยในพื้นที่แคบๆอันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากนะครับน้องๆครับ การเลี้ยงแล้วพอพี่ตุ๊กสั่งว่าให้หลบกันโดยเร็วก็คือหลบกันโดยเร็วนะครับ เริ่มเลยครับ เลี้ยงกันเลี้ยงขยายวงออกกว้างครับ เลี้ยงเข้าหากันหลบเร็วๆหลบไปเร็วอย่าให้ชนกัน เลี้ยงเข้าหากันแล้วไขว้ขากลับหลังปึ๊บ เวลาเลี้ยงฟุตบอลเนี่ยฟังสัญญาณจากโค้ชไปด้วยเวลาโค้ชสั่งให้ทำอะไรเลี้ยงเข้าหากันแล้วหลบด้วยความรวดเร็วเลยฮึบ ดีมากอย่าให้ชนกัน เลี้ยงเข้าหากันล็อกด้วยข้อเท้าด้านใน แล้วหลบกันเลยครับหลบกันเลยดีมาก เลี้ยงเข้าหากันแล้วไขว้ขาหลอก ไขว้ขาหลอกหนึ่งครั้ง น้องๆครับวิธีการฝึกในพื้นที่แคบๆนั้นมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับแต่วันนี้พี่ตุ๊กแนะนำไว้แล้วนะครับก็คือการเลี้ยงเข้าหากันแล้วหลบด้วยความรวดเร็วเลี้ยงเข้าหากันแล้วไขว้ขาหลอกวิธีการฝึกเหล่านี้แหละครับเป็นวิธีการที่เอาตัวรอดในสนามได้ในลักษณะของพื้นที่แคบๆและคับขันสิ่งสำคัญคือน้องๆต้องไปฝึกกันนะครับรับรองว่าถ้าฝึกแล้วไปใช้ในสนามได้แน่นอนครับ